สวัสดีครับวันนี้จะมาทำหอยแมลงภู่ผัดพริกเผานะครับผม มีหอยนะครับ มีพริกกระเทียมนะครับผม โหระพานะครับต้นชิลลี่นะครับผม ไปดูวิธีทำเลยครับ หอยแมลงภู่ผัดพริกเผานะครับผมไปดูวิธีทำเลยครับผมใส่น้ำมันนะครับผม พริกกระเทียมครับ ผัดให้หอมครับ จากนั้นใส่หอยนะครับผม ปรุงด้วยซอสปรุงรสนะครับนิดนึงครับ น้ำมันหอยครับ ผงปรุงรสครับนิดนึงครับ น้ำตาลนิดนึงครับ จากนั้นใส่พริกเผานะครับผม ประมาณช้อนนะครับผม จากนั้นใส่ผักนะครับผม ต้นชินนารีนะครับใบโหระพานะครับผม ผักสุกพร้อมเสิร์ฟนะครับ ได้แล้วครับผมพร้อมเสิร์ฟนะครับผม จัดเลยครับ ง่ายๆครับผมสูตรนี้ครับผม ได้แล้วครับผม ได้แล้วครับผมหอยแมลงภู่ผัดพริกเผานะครับผม ง่ายๆครับผมทำตามสูตรได้เลยครับผม ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งดำไว้นะครับผม แจ้งเตือน คลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ